ทำไมพ่อแม่ทำแบบนั้น รู้สึกอึดอัดกับพ่อแม่ นี่คือคำถามที่มักจะได้ยินจากวัยรุ่นประมาณหนึ่งทีเดียว วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กัน ก่อนที่เราจะได้พูดถึงว่าพ่อแม่เขาทำไมแสดงอาการแบบนั้นแบบนี้ใส่เรา หลวงพี่อยากจะขอสื่อสารให้พวกเราเห็นภาพก่อนว่า การที่พ่อแม่มาเป็นพ่อแม่เราเนี่ย เขาก็เพิ่งเป็นพ่อแม่ครั้งแรก คู่มือในการเลี้ยงลูก เขาก็ไม่ได้มีมาแต่กำเนิด และประเด็นก็คือลูกแต่ละคนมันเลี้ยงเหมือนกันที่ไหน เหมือนเราจะเอาวิธีการดูแลเครื่องปริ้นหนึ่งเครื่อง ไปใช้กับอีกเครื่องหนึ่งได้ไหม มันก็พอได้แค่บางอย่าง แต่ปุ่มบางปุ่ม ฟังก์ชันบางฟังก์ชันก็ไม่เหมือนกัน ลูกก็เช่นกัน ลูกแต่ละคนก็มีอัธยาศัยตั้งแต่เกิดเลยที่ไม่เหมือนกัน บางคนกินเยอะ บางคนกินน้อย บางคนคลานเยอะ บางคนคลานน้อย บางคนพูดเยอะ บางคนพูดน้อย บางคนต้องการให้ใส่ใจเยอะ บางคนไม่ต้องใส่ใจมาก แต่ต้องให้เวลาให้พื้นที่ได้สอนตัวเอง พ่อแม่ก็ไม่มีคู่มือเลี้ยงลูก แล้วก็ไม่ได้เป็นพ่อแม่ใครมาก่อน แล้วแม้เป็นพ่อแม่มาก่อน มันก็เป็นประสบการณ์แค่ครั้งเดียว เราทำงานเพิ่งทำมาครั้งเดียว ทำมาสองครั้ง จะทำครั้งที่สามให้ได้ดีเลย เรายังอยากขอโอกาสเลย พ่อแม่ก็เช่นกัน ก่อนจะตำหนิพ่อแม่ ก่อนจะรู้สึกว่าทำไมพ่อแม่ไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากให้เข้าใจก่อน ให้ใจเย็น ค่อยๆเปิดใจ แล้วเมื่อหยุดบ่นได้ ลองคุยกับท่านแบบเปิดใจ ค่อยๆหาทางออกไปด้วยกัน มันจะมีทางออกแหละ อาจจะไม่ใช่ทางที่เราถูกใจ และอาจจะไม่ใช่ทางที่ท่านถูกใจไปเสียทั้งหมด แต่อยากให้มี mindset ระลึกเรื่องนี้ไว้ว่า พ่อแม่ก็เพิ่งเป็นพ่อแม่ครั้งแรก ความสมบูรณ์นั้นย่อมห่างไกล ให้เราให้โอกาสกันและกันในการเป็นลูกและเป็นพ่อแม่กัน แต่ถึงอย่างไรท่านก็รักเรามากๆ ถึงได้เลี้ยงเรามาถึงวันนี้ได้ เจริญพร